เราก็พยายามไปทำมาบ้างลงทุนไปสามหมื่นกว่าบาท ไอ้คนใส่ก็ทรมานด้วยเราก็ต้องจ้างมันร้อนตับแตก ทุกปีมันก็เดินลงสนามได้วันดีคืนดี แมตช์คอมบอกปีนี้ลงสนามไม่ได้ โธ่ เกิดอะไรขึ้น เอ เอฟ ซี ทีนี้พอลงไม่ได้เนี่ยคืออันนี้ผมก็เข้าใจว่าเราอยากทำตาม เอ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าผมรู้ล่วงหน้าเนี่ยผมก็ไม่เสียเงินสักประมาณเบ็ดเสร็จแล้วคงประมาณเกือบครึ่งแสน ทีนี้อย่างอย่างที่หลายๆท่านว่าก็คือเวลาเราจะออกกฎอะไรเนี่ยถ้าเกิดเราเราทราบเนี่ยไอ้สิ่งที่เราจะลงทุนไป มันก็จะไม่สูญเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ ที่ผมฝากไว้ แล้วผมเข้าใจว่าวันนี้ มันมีหลายประเด็นที่เราพูดคุยกันเนี่ย ท่านท่านดอกเตอร์ผมก็เห็นใจนะครับว่าผมจะตอบอะไรไม่ได้ แต่ถ้าผมถามคำถามนี้แล้วท่านดอกเตอร์ตอบได้เนี่ยผมว่า สมาชิกในนี้หลายๆท่าน คงสบายใจ ไม่ใช่ครับท่านดอกเตอร์ทราบไหมครับว่าท่านนายกว่างวันไหน
ต้องขอโทษด้วยถ้าว่าบางเรื่องเนี่ยมันออกไปโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า นะครับบางเรื่องก็เป็นเรื่อง รายละเอียดปลีกย่อยที่เราชี้แจงเพิ่มเติม เรื่องของมาสคอตนั้นเราถูกต่อว่า เมื่อตอนแข่งฟุตบอลถ้วยกอ ว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่แนวทางปฏิบัติที่ไหนเลยเนี่ย ก็เลยไปบอกกันว่าขอร้องว่าอย่าให้มันเปลี่ยนเลย ผมก็เลยสั่งไปที่ แมทคอมว่า ขอให้เป็นเรื่องของนักกีฬาเดินลงสนาม
ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องมาสคอตเหมือนกันกับที่ทางบางกอกกล๊าสนะครับ คือบางเรื่องมันน่าทำเนี่ยไม่ไม่ทำผมถามว่าระหว่างมาสคอตกับโคโยตี้เนี่ยไอ้กับพริตตี้เนี่ย อะไรมันควรห้ามลงสนามมากกว่ากัน นะครับ คือ มัน ไม่เข้าใจไงครับคือมันไม่เข้าใจแล้วก็เห็น ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาก็ยังลงไปเดินกันอยู่ นะครับมาสคอตของแต่ละสโมสรนะครับก็ก็เริ่มไม่เข้าใจว่ามันมันคืออะไรเพียงแต่อยากจะฝากไปบอกคนที่ เขา บอกด็อกเตอร์มานะครับว่าไอ้นี่มันไม่เหมาะไอ้นี่มันไม่ควรไอ้นี่มันไม่ใช่ ผมว่ามัน บางทีเนี่ยการตลาดเนี่ยมัน บอกให้เราทำธุรกิจ ก็ต้องคิดถึงเรื่องการตลาดด้วยเหมือนกัน นะครับนกอินทรีของอินทรีเพื่อนตำรวจลงมานะครับได้แฟนเด็กๆนะครับเด็กๆเอาพ่อเอาแม่เข้ามานะครับกระต่ายของทางนี้ฉลามของทางนี้นะครับ ทุกทุกคนก็มีมาสคอตมีปลาโลมามีอะไรต่อมีอะไรนะครับเราผมก็ไม่เห็นมันเสียหายตรงไหน นะครับแล้วก็ผมก็เห็นลีกในอังกฤษเขาก็มีลงมาเดินในสนามกันอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนะครับท่าเรือก็มีสิงห์เจ้าท่าลงมากูปีก็มีวัวชนวัวชนเขาก็มีวัวคือ อยู่ดีๆ โดนหมด ผมเชื่อว่ากระทบหมดเลยครับนะครับเด็กๆถามหาเลยล่ะนะครับหายไปไหนมาสคอตอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับมันเหมือนขาดหายอะไรไปเราก็ไม่เข้าใจว่า ห้ามของพวกนี้แต่ไม่ห้ามพริตตี้
ก็โทษนะครับผมเข้าใจว่าที่เขาห้ามคือไม่ให้เดินนำหน้านักกีฬาลงไปยืนแถว
เดี๋ยวขออนุญาตครับ ท่านดรครับ เมื่อ เอ่อผมเจอกับแมตช์ที่ผ่านมากับเทโรนะครับ แมตช์คอมห้ามมาสคอตผมบอกทีแรกคุยว่าห้ามเดิน ลงสนาม ห้ามเดินนำผมบอกต่อท้ายได้ไหมเขาว่าพอได้พอเดินลงไปกลับมาโวยวายผมอีกหาว่าผมพูดไม่รู้เรื่อง